นิทานเรื่องเทวดากับชายตัดฟืน เรื่องโดย ตุ๊บปอง ภาพโดย เปรมมา จาตุกัลยาประทีป ฮือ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  ชายตัดฟืนยืนทื่อ ฮือฮือร้องไห้ ตะลึงอึ้งอึ้งอ้ำอ้ำ ขวานตกลงน้ำทำไงทำไง ซ้ายขวาละล้าละลัง ผุดลุกผุดนั่งทำไงทำไง ฉับพลันทันใดนั้นเอง เต็งเต้งเต็งเตงแวบวับแสงไฟ เทวดามาปรากฏร่าง ชายหนุ่มตาค้าง นั่นใครนั่นใคร เทวดาถามว่าหนุ่มน้อยมานั่งเศร้าสร้อยเป็นเพราะเหตุใด ชายหนุ่มกุมหัวตอบว่า ก็ขวานของข้าตกน้ำหายไป เทวดาบอกว่านิ่งซะ เดี๋ยวงมให้นะ รอหน่อยได้ไหม เทวดากระโดดลงน้ำ ตุ๋มต๋ำตุ๋มต๋ำ ได้ขวานเล่มใหญ่ ถามว่าขวานทองเล่มนี้เล่มเดียวกับที่หายไปใช่ไหม ชายหนุ่มส่ายหน้าทันที ไม่ใช่เล่มนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เทวดากระโดดลงน้ำ ตุ๋มต๋ำตุ๋มต๋ำ ได้ขวานเล่มใหญ่ ถามว่าขวานเงินเล่มนี้เล่มเดียวกับที่หายไปใช่ไหม ชายหนุ่มส่ายหน้าทันที ไม่ใช่เล่มนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เทวดากระโดดลงน้ำ ตุ๋มต๋ำตุ๋มต๋ำ ได้ขวานเล่มใหญ่ ถามว่าขวานเหล็กเล่มนี้เล่มเดียวกับที่หายไปใช่ไหม ชายหนุ่มพยักหน้าทันที ใช่แล้วเล่มนี้ นี่แหละใช่ใช่ ซื่อสัตย์คิดดีคิดชอบ เทวดาจึงมอบขวานทองเงินให้ ชายหนุ่มก้มกราบเทวดา รีบกลับไปหาพ่อแม่ทันใด เล่าเรื่องให้พ่อแม่ฟัง เพื่อนบ้านตาค้างแอบฟังตั้งใจ รีบไปโยนขวานลงน้ำ เสแสร้งแกล้งทำคร่ำครวญร้องไห้ แป๊บแป๊บเทวดาแวบมา เอ่ยปากถามว่าพ่อหนุ่มเป็นไร ชายหนุ่มกุมหัวตอบว่า ก็ขวานของข้าตกน้ำหายไป เทวดาบอกว่านิ่งซะ เดี๋ยวงมให้นะ รอหน่อยได้ไหม เทวดากระโดดลงน้ำ ตุ๋มต๋ำตุ๋มต๋ำ ได้ขวานเล่มใหญ่ ถามว่าขวานทองเล่มนี้ เล่มเดียวกับที่หายไปใช่ไหม ชายหนุ่มละโมบโลภมาก ละล่ำละลักใช่แล้วใช่ใช่ เทวดาชี้หน้าหนุ่มน้อย หน่อยแน่หนอยหนอย โกหกทำไม เจ้านี่ละโมบโลภมาก ขอให้จนยากต่อไปต่อไป พูดปุ๊บเทวดาหายปั๊บ ชายหนุ่มคอพับจ๋อยไปจ๋อยไป